สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับแฟนเพลง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคนทุกท่านครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องไก่แดนเซอร์ลำเพลิน Official ครับพี่น้อง กับบรรยากาศตอนเช้าๆคือเก่านะครับพี่น้อง ของเช้าวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 นะครับ มื้อนี้ก็ยัง ตอนนี้ก็ยังอยู่บ้านน้องมานะคือเก่านะครับพี่น้อง นี่ ปู่มานะเอามาบักนัด หรือว่าภาษาไทยเรียกสับปะรดนะครับพี่น้อง ว่าหวานบักคักว่าซั่น สิให้เพิ่นตั๋วได้ ก็ต้องปาดกินนะครับพี่น้อง กับบักม่วง ได้กินบักม่วงกับข้าว ปาดบักม่วงกินกับข้าวพี่น้อง กับแจ่ว เก็บผักมากินกับ เก็บผักขามาลวกกินกับแจ่ว นี่ วันนี้ก็บรรยากาศที่อยู่ในบ้าน อันนี้ครับ บรรยากาศอยู่ในบ้านนี่นะครับ บ้านของน้องมานะ สะอาดสะอ้านดีครับพี่น้อง สะอาดสะอ้านดี นี่แกงหน่อไม้แต่เมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย เสียดายหลาย เนี่ย นอนคิดนำอยู่เบิดคืน อันกุ้งแช่น้ำปลาพี่น้อง อยากอยาก แต่เป็นหยังยามมีแล้วมันเป็นหยังจั่งบ่กิน มันเป็นหยังจั่งกินบ่ได้ อันนี้ก็จะเป็นครัว นี่เป็นครัวนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำเก่าติแม่ หรือจั่งใด
เฮ็ดใหม่หมด เฮ็ดให้พ่อใหญ่อันนี้
โอ้
เฮ็ดแคบ เฮ็ดเพิ่นเขาสูบยา
เป็นห้องน้ำ อันนี้สอง อันนี้ก็สิเป็นห้องน้ำฝั่งทางนี้คือกันครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นห้องน้ำ เป็นสองห้อง ซะว่าเป็นสามห้องเนาะ ห้องน้ำเนาะ ลูกชายบ่ทันตื่นครับ สิไปปลุกอยู่พี่น้อง เพราะว่าสิได้พาไปเฮ็ดธุระช่วงเช้า พาลูกไปเฮ็ดธุระ บอกเลขแหน่เปียง บอกเลขแหน่ เลขสิออกตัวใด ตัวใด ให้โชคแหน่ งวดวันที่ 16 สิฮอดนี่แหม อีก 2 มื้อนี่แหม ตัวใด ถามเลขแหมเนาะ ได้ยินบ่คนถามเนี่ย ตัวใดเกาะ ตัวหยังเกาะ พี่น้องได้ยินบ่ สามตัว ได้ยินคือกันกับไก่บ่ ตัวใดเกาะ ให้โชคแน่ มาแต่ขอนแก่นพุ้นเด้นี่ มาส่งมานะนี่ ฮอดบ้านนี่ ตัวใด บอกพี่น้องบอก FC เพิ่นแน่นี่ ฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อ หูดีกะได้ หูดีกะมีโชคนำกัน แต่ว่าไก่ได้ยินแล้วหว่างหนึ่งเนี่ย สามตัวเลย พี่น้องสิได้ยินตัวเดียวกันกับไก่บ่ ตัวใดเกาะ เอาใหม่ก่อนนะ เน้นใหม่อีกจักรอบดู โปรดภายแน่ โอ้ย ก็เอาแต่คำเก่าเนาะ จักว่าหยัง โอ้ ตัวเก่า บอกแล้วครับพี่น้อง หว่างหนึ่งเนี่ย ได้ยินบ่ สามตัวเลย ตัวเก่าเลยที่บอกตั้งแต่รอบแรก สิได้ยินตรงกันกับไก่บ่ อย่าตั๋วเด้อ ให้ได้มีโชคอีหลีเด้อ ปลุกลูกชายก่อนพี่น้อง ปลุกมานะก่อน เวลาสิตื่นง่ายบ่ มานะ สวยแล้วเด้ลูก กำลังนอนดี พี่ นั่นพี่น้อง ยังเข้าเฝ้าพระอินทร์อยู่ บักหล้าลูกแม่ มันสิบ่ทันเด้นี่ สวยแล้วเด้นี่ โอ้ย ไปอาบน้ำแต่งตัว ซั่วสิอันเฮ็ดแล้วเด้
โอ้ย อาบน้ำแล้ว
หึ
โอ้ 6 โมงแล้ว
6 โมงแล้วเด้ ว่าสิไป 6 โมงครึ่งเด้ อาว่า
7 โมงแล้วไป
ฮะ
7 โมงเนี่ย
เอ้า แล้วกูบอกว่า 6 โมงครึ่ง กูก็ตื่นตั้งแต่ตี 5 ครึ่ง ตั้งนาฬิกาปลุกเนาะ แล้วก็ว่า 6 โมงครึ่งเนาะ ต้องไปอาบน้ำพุ้นล่ะ สุดสิไปรอฮอดเวลาเป๊ะ สิไปได้เฮ็ดหยัง ต้องสิกินข้าวกินน้ำเด้ลูก ครูแล้วแล้วเด้ นี่เปิดหน้าต่างออก แสงตะเวนจ้า สิตื่นจักเทื่อบ่วะทีนี้ แสงตะเวนจ้าแล้ว ลูกไปอาบน้ำ อาบน้ำเฮ็ดธุระธุระเจ้าของกลับมาแล้วก็จั่งนอน จั่งมานอนต่อ โอ้ ก็สิได้เดินทางกลับบ้าน สิวแกะ เสียสิวอีก
เนี่ย เริ่มเซาละ บ่ได้แกะอีกแล้ว
หาอาบน้ำอาบท่า
แต่ต่อเครื่องเสียงไปใส่นี่
นี่ต่อเครื่องเสียง แล้วถามปู่กับย่าพุ้นแหล้วเนาะ เพิ่นก็สิเมี้ยนสิหยัง แต่คนบ่อยู่เนาะ
สายไอโฟนแหม บ่แม่น
ตื่นแล้วพี่น้อง ตื่นแล้ว มาปลุกแล้ว อาบน้ำสิพาไปเฮ็ดธุระ ยามเช้านี่ ตื่นแล้ว ชุดเพิ่น ชุดใหม่ สีแดงแรงฤทธิ์ สีแดงเหนียวซับ ฝันดีบ่ นอนบ้านเจ้าของ
นอนบ่ฝันหยัง นอนแสบ
นอนแสบ บ่ฝันหยัง พัดลมก็บ่เปิด
ครูเห็นบ่ ครูย่างออกไปนี่ไป
ออกย่างไปแล้ว เป็นหยัง
แสง อันมันดีบ่ วิวดีบ่
อุ้ย วิวดีแต่เช้าๆ พุ้น ครูลงคลิปไปแล้วแต่เช้าพุ้น ชมบรรยากาศ ครูฮอดบ่รู้เด้ว่าบักหลาเลี้ยงหมูกี้ไว้
โอ้ ก็เลี้ยงหมูกี้ไว้บ่อันนี้บ่
มีฮอดหมูกี้ แม่นเป็ด มันเป็ดคือห่านเนอะ ตัวหนึ่งอะ เลี้ยงอยู่หั่นตัวหนึ่ง
เป็ดบ่
เป็ดบ่ เป็ดคือห่านวะ
จ้า
หมาน้อยเอ้ยเนาะ
ไปหาอาบน้ำเลยพี่น้อง
ไปอาบน้ำลูก เดี๋ยวไปพาไปเฮ็ดธุระ เดี๋ยวครูสิไปตัดอันผักขา ครูสิมาลวกกินกับแจ่วปลาแดก
ผักขาก็อยู่นะ
นี่ผักขาอยู่ข้างบ้านยอดเอเล่อยู่ งามคือหยัง
อิหยังวะ
ลูกๆ ไปหาอาบน้ำ เอาจั่งล่ะครับพี่น้อง ตื่นแล้วครับ เดี๋ยวลูกไปหาอาบน้ำ สิพาลูกไปเฮ็ดธุระให้เรียบร้อย ไก่ก็สิไปเก็บผักขาซะก่อน ก็สิมาลวกกินกับป่นกับแจ่วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ เดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ